หลายๆคนอาจจะมีคำถามครับว่าเอ๊ะตกลงว่าเราจะฟาร์มเก่านะครับ หรือว่า Lumi Staking แบบใหม่ดีนะครับ เดี๋ยววันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับ อยู่ผมแบงค์นะครับกับช่อง The Master นะครับ วันนี้อยู่กับคอนเทนต์ Morningmoon Village อีกเช่นเคยนะครับ ต้องบอกเลยว่าหลังจากมีการปล่อยฟาร์มใหม่นะครับที่เป็น Lumi Staking ที่เป็นเจ้าน้องวัวเนี่ยนะครับที่มันเป็นฟาร์มที่มันน่ารักมากเลยนะ ก็น่าจะมีคำถามจากเพื่อนหลายๆคนว่าเอ๊ะตกลงว่าเราเลือกฟาร์มยังไงดีนะครับ มันมีวิธีการเลือกยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปคุยในเรื่องประเด็นนี้กันครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มชมคลิปนะครับ ก็สำหรับใครที่มาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่อง The Master นะครับ เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ GameFi นะครับ มีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในโลกของเอ่อ Digital Asset ต่างๆนะครับ ก็จะมีการอัปเดตในช่องของเราเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ แล้วกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะครับ คอนเทนต์ดีๆในอนาคตที่ผมจะทำขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ Morningmoon Village แล้วกัน ก็วันนี้พูดถึงเรื่องฟาร์มนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ก็อย่างแรกก็คือเข้ามาดูกันนะครับ ในตัว เอ พี อาร์ ของฟาร์มนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ก็ฟาร์ม K ครับนะครับ ก็ เอ พี อาร์ อยู่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เค เอส ที นะครับ ก็ เอ พี อาร์ อยู่ประมาณสัก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเจ้า Lumi Staking นะครับ ที่เป็นฟาร์มใหม่นะครับ ก็มี เอ พี อาร์ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ มีคน stake เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะสงสัยนะครับ ว่าไอ้เจ้าการฟาร์มนะครับ ก็เราควรจะเลือกยังไงนะครับ แล้วก็มันมีความแตกต่างกันแบบไหนบ้างนะครับ แล้วมันมีเรื่องของ impermanent loss อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย บางที มันเป็นศัพท์ทางเทคนิคนะครับ แล้วเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเป็นมือใหม่แล้วก็จะงง นะครับ ก็ไม่รู้จะเลือกยังไงดี เดี๋ยววันนี้ผมจะลองพยายามพูดให้มันง่ายๆนะ เข้าใจง่ายๆนะ เพื่อจะได้เพื่อนๆลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ คราวนี้ก่อนจะพูดเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นคอนเทนต์ในเรื่องของเกี่ยวกับการเงินการลงทุนนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนล่วงหน้าเลยว่าอันนี้ก็จะไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนนะครับ ไม่แนะนำว่าเพื่อนๆจะมาลงทุนในเกม Morningmoon Village ควรลงทุนไหมหรือไม่ควรลงทุนยังไงนะครับ อันนี้เป็น non financial advice นะครับ ก็แค่เป็นการ แชร์มุมมองนะครับ แล้วก็เป็นไอเดียแล้วกันนะครับ ในวิธีการคิดต่างๆนะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจจะลงทุนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องไปศึกษาเพิ่มเติมด้วยตัวเองและตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ โอเค ถ้าเข้าใจตรงนี้ตรงกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราคุยกันต่อนะครับ ก็เริ่มจากเรื่องของ ปกตินะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราจะลงทุนนะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับ เราก็จะดูเรื่องของ เอ่อ maximize profit นะครับ หรือว่าผลตอบแทนที่สูงที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าไม่ได้มองในเรื่องของเกม ในเรื่องของโลกเกมนะครับ ก็อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการ ซื้อหุ้น นะครับ หรือว่าซื้อกองทุนนะครับ แล้วก็พยายามจะหาที่มันสามารถให้ผลตอบแทนเราได้เปอร์เซ็นต์สูงๆ หรือว่าการฝากเงินในธนาคารเองก็ดีเนี่ย ถ้าดอกเบี้ยที่ไหนสูงเราก็พยายามจะไปฝากที่นั่น คอนเซปต์ก็เหมือนกันนะครับ กับการที่ฟาร์มบนเกม Morningmoon Village หรือว่าฟาร์มบน DeFi เนี่ยนะครับ คนปกติก็จะพยายามหาในเรื่องของเอ่อผลตอบแทนที่สูงนะครับ ซึ่งในตัวเกม Morningmoon Village เนี่ยมันจะวัดกันด้วยตัว เอ พี อาร์ นะครับ เอ พี อาร์ เนี่ยนะครับก็คือเป็นอัตราผลตอบแทนต่อปีนะครับแบบไม่ทบต้นนะครับ ก็หมายความว่าสมมุติคุณลงทุนไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าสมมติว่า เอ พี อาร์ บอกว่า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่า หนึ่ง ปีผ่านไปเนี่ยนะครับ คุณจะได้เงินคืนมาทั้งหมด สี่สิบเก้า บาทนะครับ คอนเซปต์มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่พอมันเป็นการฟาร์มนะครับบนโลกของคริปโตเคอเรนซีหรือโลกของตัวบล็อกเชนนะครับผ่านตัวเกม DeFi หรือว่าเกม Morningmoon Village อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คอนเซปต์มันก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันจะมีการเปลี่ยนไปในแง่ของว่าการลงทุนมันไม่ใช่เงินบาทแหละ มันจะเป็นการลงทุนในแง่ของเอาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับมาทำการฟาร์มนะครับ ซึ่งเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับมันก็มีมูลค่าของตัวเอง แต่ว่าเวลามันไปเทียบกับเงินสกุลอื่น เช่นเงินบาท หรือว่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อะไรเงี้ย มันก็จะมีการแกว่งของราคาขึ้นขึ้นลงลงอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็เลยทำให้หลายๆคนก็อาจจะสับสนแล้วก็งงนะครับในแง่ของว่าตกลงเราฟาร์มแบบนี้เราขาดทุนหรือกำไรกันแน่นะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดให้ฟังนะครับ คราวนี้ปกติอย่างที่บอกไปนะครับว่าโดยปกติแล้วสิ่งที่เราควรจะเลือกก็คือเรื่องของ เอ พี อาร์ นะครับสูงที่สุดนะครับก็จะ assume ได้ว่าผลตอบแทนที่จ่ายมาเป็น reward ให้เราเนี่ยนะครับมันก็จะสูงที่สุดตามนะครับ โดยที่ปกติแล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าผลตอบแทนสูงนะครับมันก็มักจะมากับความเสี่ยงที่สูงตามนะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าผลตอบแทนที่สูงแล้วมากับความเสี่ยงที่ต่ำกว่าเนี่ยนะครับเราก็อาจจะควรจะเลือกในแง่ของอตัวนั้นนะครับที่มันมีความเสี่ยงที่น้อยกว่าที่จะขาดทุนน้อยกว่านะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะได้ตัวผลตอบแทนมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับโอเค คราวนี้เดี๋ยวผมสรุปในเรื่องของฟาร์มให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไง ฟาร์มเก่านะครับจริงๆผมเคยพูดไปแล้วในคลิปเก่าๆถ้าอยากรู้ละเอียดก็ลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไง คือฟาร์มเก่าเนี่ยนะมันเป็นการที่เรามีการเหมือนกับเสมือนว่าเรามีการซื้อเหรียญสองเหรียญนะครับแล้วก็เอาเหรียญสองเหรียญเนี่ยเข้าไปฝากไว้ในฟาร์มของเกม Morningmoon Village ก็คือการปลูกผักนั่นแหละนะครับ แล้วก็ในฟาร์มแปลงผักเนี่ยนะครับก็จะมีการจ่ายผลตอบแทนให้เรามาเป็นพืชผักชนิดต่างๆซึ่งสุดท้ายมันก็คือแปลงเป็นลูมี่ก็เหมือนกับว่าเรา stake ไปแล้วก็สุดท้ายเราได้ลูมี่นั่นแหละนะครับก็ลักษณะประมาณนั้นนะครับคราวนี้การที่เอาสองเหรียญเข้าไปฝากเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เรามีความเสี่ยงในเรื่องของการขึ้นขึ้นลงลงของราคาเหรียญเนี่ยนะครับทั้งสองเหรียญเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นฟาร์ม K ครับนะครับเราก็จะต้องลุ้นว่าไอ้เหรียญครับมันจะราคาขึ้นหรือราคาลงนะครับพร้อมกับเหรียญลูมี่เนี่ยจะราคาขึ้นหรือราคาลงนะครับถ้าสมมุติว่าทั้งสองเหรียญราคาขึ้นไป นะครับทั้งคู่นะครับ ก็ assume ได้ว่าเงินทุนที่เราลงไปเนี่ยนะครับ มันก็กำไรแน่นอนนะครับ แต่คราวนี้คำว่ากำไรแน่นอนมันก็อาจจะมีกำไรมากหรือกำไรน้อยอีกนะครับ เมื่อเทียบกับว่าถ้าเราถือเหรียญใดเหรียญหนึ่งไว้เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันก็เลยมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เพื่อนๆต้องคำนึงถึงนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็น สอง เหรียญที่มันเป็น ยู เอส ดี ที กับ Lumi นะครับ มันก็จะมีเหรียญหนึ่งที่เป็น stable coin คือ ยู เอส ดี ที ใช่ไหมราคาก็จะแกว่งน้อยหน่อยนะครับ คราวนี้เราก็จะลุ้นแค่เหรียญเดียวว่าแล้ว Lumi มันจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ถ้าสมมติว่า Lumi ขึ้นเนี่ยนะครับเงินต้นที่เราลงทุนไปเนี่ยก็จะกำไรเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่า Lumi ราคาลงเนี่ยเงินต้นก็จะราคาเงินต้นที่เราลงทุนไปก็จะลดลงนะครับ แต่ว่าก็ลดลงไม่เยอะ เพราะว่ามันก็ยังมีฝั่งที่มันเป็น stable coin ที่เป็น ยู เอส ดี ที เนี่ยค้ำไว้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งฟาร์มสุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือเป็น Lumi Staking เนี่ยนะครับ Lumi Staking เนี่ยจะไม่มีในเรื่องของ impermanent loss นะครับ อธิบาย impermanent loss นิดนึงคือ impermanent loss เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่เวลาเราฝากเหรียญนะครับไปเป็นคู่เนี่ยนะครับ เช่นสมมุติว่า K-KUB นะครับ แล้วก็ Lumi เนี่ยนะครับ หรือว่า เค ยู เอส ดี ที แล้วก็ Lumi เนี่ยฝากเข้าไปนะครับ แล้วเกิดมันมีการแกว่งขึ้นลงของราคาเหรียญ เช่นสมมติว่าราคาเหรียญฝั่ง KUB เนี่ยนะครับมีการขึ้นนะครับสูงมาก อย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาเนี่ย KUB เนี่ยเคยขึ้นจาก ยี่สิบห้า บาทขึ้นไปเป็น ห้าร้อย บาทอะไรเงี้ย คนที่เอาเงินมาฟาร์มใน Morningmoon Village เนี่ยนะครับ ในฟาร์ม K-KUB เนี่ยนะครับ ก็ได้กำไรนะครับ แต่ว่ากำไรไม่เท่ากับการถือเหรียญไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าราคามูลค่าของฟาร์มเนี่ยมันวิ่งตามไม่ทันราคาเหรียญฝั่งที่ K-KUB มันขึ้น พูดง่ายๆว่า Lumi อ่ะราคาขึ้นวิ่งตาม KUB ไม่ทันในช่วงนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องของ impermanent loss นะครับเกิดขึ้นนะครับ คือพอสมมุติว่าอพอเวลามันมีการขึ้นของราคาเนี่ยนะครับ สูงๆมากๆเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้เวลาที่เราแลก สเต็มออกมาเนี่ยเราได้เหรียญ KUB อ่ะน้อยลงกว่าเดิมนะครับพอน้อยลงกว่าเดิมแต่เวลาเราเทียบมูลค่าเนี่ยเราก็ยังได้กำไรอยู่นะ แต่ว่าพอเราเทียบกลับไปว่าถ้าสมมติเราไม่ฟาร์มเลยเนี่ยเราถือเหรียญ KUB ไว้เฉยๆเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะกำไรมากกว่านั้นนะครับมันก็เลยเกิดเป็นคำว่า impermanent loss เนี่ยขึ้นมานะครับแต่จริงๆถามว่ากำไรไหมก็กำไรแต่แค่กำไรลดลงเหมือนหรือว่าเรียกว่าขาดทุนกำไรแล้วกันนะครับโอเคคราวนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเป็นฝั่งที่เป็นฟาร์ม Lumi เนี่ยนะครับเหรียญเดียวเนี่ยนะครับก็จะไม่มี impermanent loss เพราะว่าเราฝากเข้าไป หนึ่งร้อย Lumi เวลาเราถอนกลับมาเราก็ได้ร้อย Lumi เหมือนเดิมเราใส่เข้าไปพันหนึ่งนะครับเวลาเราถอนกลับมาก็ได้พัน Lumi เหมือนเดิมนะครับตัวเนี้ยเขาก็เลยบอกว่ามันไม่มี impermanent loss นะครับแต่ว่าต้องบอกว่ามันไม่มี impermanent loss ไม่ใช่มันจะไม่ loss นะเหตุผลเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆจะต้องเอา Lumi กลับมาแลกเป็นเงินบาทหรือว่าเงิน ยู เอส ดี นะครับราคา Lumi เนี่ยมันก็มีการขึ้นลงอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะได้พัน Lumi เท่าเดิมแต่ไม่ได้แปลว่ามูลค่าทรัพย์สินของเราหรือที่เราลงทุนไปเนี่ยมันจะเท่าเดิมยกตัวอย่างเช่นสมมุติวันนี้ Lumi ราคา ยี่สิบสอง บาทนะครับเพื่อนๆเอาตัวเนี้ยนะครับฝากเข้าไป staking ในฟาร์มวัวเนี่ยนะครับแล้วก็พอผ่านไปสักประมาณ สามสี่ เดือนสมมติ Lumi มันดันราคาตกเหลือสิบห้าบาท ไอ้ หนึ่งพัน Lumi ของเพื่อนๆเนี่ยเคยมูลค่า สองหมื่นสองพัน บาทเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับก็ลักษณะประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มี impermanent loss แต่ว่ามันก็ loss เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสกำไรอย่างเดียวนะครับ มันก็ขาดทุนได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจกันไว้ด้วยนะครับ โอเค คราวนี้แล้วเราจะเลือกแบบไหนนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะคิดว่าอนาคตมันจะเป็นแบบไหนนะครับ อย่างแรกเลยถ้าสมมติเพื่อนๆมองว่า Lumi เนี่ยนะครับราคาจะวิ่งขึ้นสูงมากนะครับ แล้วก็ไปไกลมากนะครับ โดยที่เหรียญ KUB เนี่ยนะครับวิ่งตามไม่ทันหรือเหรียญ KUB อาจจะยังไม่ทันขึ้นเลยแล้ว Lumi ขึ้นไป เพราะว่าเกม Morningmoon Village อาจจะมีการไปเปิดบน chain ใหม่ อาจจะมีต่างชาติเข้ามาเล่น มีการซื้อ Lumi เยอะแยะมากมาย หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทำให้เอ่อ Lumi ราคาขึ้น สมมติจาก ยี่สิบสอง บาทเพื่อนๆมองว่า Lumi อาจจะขึ้นไปเป็นร้อยเนี่ยนะครับ แต่ว่าตอนนี้แทนที่จะถือ Lumi ไว้เฉยๆเนี่ยก็เอามาฟาร์มไว้ก่อน ถ้าคิดแบบนี้นะครับ อาจจะเลือกในฟาร์มที่เป็นเอ่อ staking Lumi เนี่ยนะครับ อาจจะดีที่สุด เหตุผลเพราะว่าเวลาเราใส่เข้าไปใน staking Lumi เนี่ย สมมุติว่าเราใส่ไปพันเหรียญ ถอนกลับมาก็ได้พันเหรียญเหมือนเดิมนะครับ ตัว เอ พี อาร์ น้อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสุดท้ายเราต้องการจะขายเพื่อจะกินส่วนต่างของราคาที่เขาเรียกว่า capital gain หรือว่าราคาเหรียญที่มันขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมองแบบนี้นะครับ ก็อาจจะเลือกฟาร์มที่เป็น Lumi นะครับที่ stake ในฟาร์มวัวดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเพื่อนๆมองว่าเหรียญ KUB เนี่ยครับกับเหรียญ Lumi เนี่ยนะครับมีโอกาสขึ้นทั้งคู่เลยนะครับ อาจจะบางอาจจะ KUB ขึ้นมากกว่านิดหน่อยหรือ Lumi ขึ้นมากกว่านิดหน่อย แต่ไม่ทราบได้แต่คิดว่าทั้งคู่เนี่ยต้องขึ้นทั้งคู่แน่ๆ เพราะว่ามันมีในเรื่องของแบบความกาวหรือว่าความอะไรสักอย่างหนึ่งของเพื่อนไม่ว่าจะดูเทคนิคมาหรือว่าดูเรื่องของเชิงพื้นฐานมาอะไรเงี้ยนะ แต่เพื่อนๆไม่อยากถือเหรียญ KUB ไว้เฉยๆนะครับ หรือไม่อยากถือ Lumi เหรียญเดียวไว้เฉยๆเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถอาจจะเลือกมาลงในฟาร์มที่เป็น แอล เค KUB นะครับได้ เพราะว่าเวลาเรามาลงฟาร์ม แอล เค KUB เนี่ยอย่างน้อยมันก็จะได้ตัว เอ พี อาร์ เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่า KUB กับ Lumi เนี่ยราคามันดันขึ้นไปพอๆกันนะครับ ตัว impermanent loss เนี่ยมันก็จะลดลงหรือแทบไม่มีนะครับ เพราะว่าราคามันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เท่าๆกันด้วยนะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ loss นะครับอะไรนะครับ เวลาถอนออกมาเป็น KUB ก็จะได้เหรียญ KUB เท่าๆเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าผิดการคาดการณ์นะครับ ราคาเหรียญ KUB ดันวิ่งแรงนะครับ Lumi วิ่งไม่ทันนะครับ ก็จะเหมือนเดิมก็คือว่าเราใส่ KUB ไปสมมติเราใส่ไปร้อยหนึ่งสุดท้ายเวลาเราถอน KUB ออกมา เราอาจจะถอนออกมาได้แค่ เก้าสิบ KUB นะครับ แต่เวลาตีเป็นเงินบาทเนี่ยนะครับ เราก็ยังกำไรนะ ไม่ใช่ขาดทุนนะครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นส่วนต่างที่เหรียญมันหายไปเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ฟาร์มเนี่ย แล้วเราจะได้กำไรมากกว่านี้ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า impermanent loss นะครับ เพื่อนๆก็ต้องแบกรับความเสี่ยงในเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ สุดท้ายถ้าเกิดว่าสมมติว่าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยเพื่อนๆมองว่า เราไม่รู้หรอกนะครับว่าอนาคตเนี่ยเหรียญมันจะเป็นยังไง นะครับไม่ว่า Lumi มันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับครับจะขึ้นหรือจะลงเราก็ไม่แน่ใจทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเรารู้แน่ๆว่าเอ้ยเราอยากจะเล่น Morningmoon Village เราอยากจะฟาร์มนะครับเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนเป็น เอ พี อาร์ มานี่แหละนะครับ ก็อาจจะเลือกฟาร์มในฟาร์มที่เป็น เค ยู เอส ดี ที ก็ได้เหตุผลเพราะว่า เค ยู เอส ดี ที เนี่ย ฝั่งที่เป็น ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับมันมีการแกว่งเหมือนกันแต่มันก็น้อยนะครับ ตั้งแต่ที่เล่น Morningmoon Village มานะครับก็ น่าจะเกินครึ่งปีแล้ว นะครับประมาณประมาณครึ่งปีแหละนะครับก็ ยู เอส ดี ที เนี่ยราคามันก็จะวิ่งอยู่ราวๆประมาณสักสามสิบสองบาทกว่าถึงประมาณสามสิบสี่บาท อะไรประมาณเนี้ยสามสิบสี่ สามสิบห้าบาทอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันก็ขึ้นไม่เยอะนะครับก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า เหรียญ Lumi กับเหรียญ KUB เนี่ยนะครับโอ้โหวิ่งกันแบบสนุกสนานทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ ก็ เรียกได้ว่ามันมีความผันผวนสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราจะเลือกที่แบบว่าปลอดภัยหน่อยนะครับกับตัวของฝั่งที่เป็นเงินต้นเราด้วยนะครับ เราอาจจะคิดว่า ยังไง Lumi เนี่ยก็น่าจะขึ้นแหละแต่ไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่ นะครับแต่เราอยากจะ safe safe เนี่ยนะครับเราก็อาจจะเลือกลงทุนในฟาร์มที่เป็น แอล เค ยู เอส ดี ที ก็ได้นะครับเพราะว่า อย่างน้อยๆเนี่ยมันมีฝั่งหนึ่งที่มันเป็น ยู เอส ดี ที ที่เป็น stable coin เนาะที่มันค้ำไว้ ถ้าสมมุติว่า Lumi มันราคาขึ้นนะครับก็เราก็ได้กำไรแหละแต่อาจจะกำไรน้อยหน่อยนะครับน้อยกว่าถือ Lumi อย่างเดียวนะครับแต่มากกว่าถือเหรียญ เค ยู เอส ดี ที อย่างเดียวแน่นอน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าในทางกลับกันถ้าสมมติว่า Lumi มันดันราคาลงเนี่ยเราก็จะเจ็บตัวน้อยหน่อยนะครับน้อยกว่าไปฟาร์มอื่นเช่นฟาร์ม Lumi อย่างเดียวเนี่ยก็จะเจ็บตัวเยอะสุด นะครับแต่ถ้าฟาร์มเป็น Lumi K ครับเนี่ยนะครับก็จะเจ็บตัวน้อยลงมาอีกหน่อยนึงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฟาร์มที่เจ็บตัวน้อยที่สุดก็จะเป็น Lumi ที่ฟาร์มเป็น เค ยู เอส ดี ที นะครับตัวนี้ก็จะเจ็บตัวน้อยสุดในกรณีที่ Lumi ราคาลง นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามันคล้ายๆกับการที่เราถือสองเหรียญนะครับคู่กัน ก็คือฝั่งหนึ่งเรากำกำเงินไว้เป็นเงินสกุล ยู เอส ดี ที อีกฝั่งหนึ่งเรากำเป็นสกุล Lumi นะครับสมมติเวลามูลค่าของ Lumi มันลดลงอะไรเงี้ยมันก็ยังมีมูลค่าของฝั่งที่เป็น ยู เอส ดี ที เนี่ยค้ำอยู่นะครับในพูลลักษณะก็ประมาณนั้นนะครับ ก็นี่ก็จะเป็นหลักการนะครับที่ง่ายๆนะครับในการที่จะเลือกลงว่าเราจะลงทุนนะครับในตัวฟาร์มไหนนะครับแล้วมันจะเหมาะกับความคิดของเรานะครับในอนาคตว่าเรามองว่าทิศทางของ Morningmoon Village หรือว่าทิศทางของเหรียญต่างๆเนี่ยมันจะเป็นไปทิศทางไหนนะครับก็ใช้ในเรื่องพวกนี้นะครับในการช่วยตัดสินใจในการลงทุนได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เตือนอีกครั้งหนึ่งว่าเพื่อนๆต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับเพราะว่าการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงนะครับแล้วก็เงินลงทุนของเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็เพื่อนๆก็ต้องพึงรักษาไว้นะครับให้ดีนะครับ แล้วก็การที่ผมมาพูดคุยให้ฟังอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้เป็นการแนะนำให้ลงทุนนะเพียงแต่ว่ามา พูดให้เข้าใจเฉยๆนะครับว่ามันมีหลักคิดยังไงนะครับแล้วก็ เรื่องสุดท้ายที่อยากจะคุยกันวันนี้ก็คือว่า เอ พี อาร์ เนี่ยนะครับบางทีมันก็หลอกเรานะครับ หรือว่าจริงๆมันหลอกตา คือ เอ พี อาร์ มันไม่ได้หลอกหรอก แต่ว่ามันหลอกตา คือ เอ พี อาร์ ด้วยความที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ เราอาจจะเห็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับที่มันเท่าเดิมนะครับ หรือว่าใกล้เคียงกับเดิม ผมยกตัวอย่างเช่น กรณีเคสที่บางคนเนี่ยนะครับอาจจะเข้ามาฟาร์มในเกม Morningmoon Village ในช่วงที่ราคาเหรียญครับเนี่ยขึ้นไปสูงแล้วนะครับ อย่างเช่น สี่ร้อย กว่าบาท ห้าร้อย บาทเลยครับ หรือบางคนอาจจะช่วง หกร้อย บาทเลยนะครับ ซึ่งฟาร์มตอนนั้นเนี่ยนะครับก็อาจจะเห็น เอ พี อาร์ ในฟาร์มที่เป็น เอ่อ แอล เค ครับเนี่ยนะครับก็อยู่ราวๆประมาณสัก สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมไม่เคยเห็นมันต่ำกว่านี้ มันก็ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆอาจจะลงทุนไปสมมุติว่า อาจจะลงทุนไป หนึ่งแสนแล้วกันเนาะ สมมติผม แปลงเป็นเงินบาทจะได้เข้าใจกันง่ายๆ อาจจะลงทุนไป หนึ่งแสน บาทนะครับ วันนั้นเนี่ยคิดว่าเห็นตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ เอ พี อาร์ ก็คือสมมติว่าสัก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็แปลว่าถ้าสมมติว่า หนึ่งแสน เนี่ยนะเรารอไป หนึ่ง ปีนะครับ มันควรจะได้ผลตอบแทนกลับมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับลงทุนไป หนึ่งแสน เนี่ยถอนสเต็มออกแล้วก็รวมกับผลตอบแทนที่ได้รับมาเราก็ควรจะมีเงินประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับวันนั้นทุกคนก็น่าจะคิดภาพนั้นนะครับ แต่คราวนี้พอเสร็จปุ๊บเวลาที่ ราคาเหรียญครับเนี่ยนะครับกับราคาเหรียญลูมี่เนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงมา มันทำให้เงินต้นที่เราเอาไปลงทุนซื้อสเต็มเนี่ยนะครับมูลค่ามันก็ลดลงตามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต่อนะครับในเรื่องของ เอ พี อาร์ ก็คือว่าแล้วถ้ามูลค่าพอร์ตเราเนี่ยมันเหลือ ห้าหมื่น บาทนะครับ เอ พี อาร์ ที่เราเห็นวันนี้นะครับสมมุติว่าเราเห็นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินต้นนะปัจจุบันคือ ห้าหมื่น นะไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากแสนแรกที่เราเคยฟาร์มไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราฟาร์มจากวันนี้ไปหนึ่งปีนะครับมันก็คือเหมือนกับว่า ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าหมื่น คือเราได้ สองหมื่นห้าพัน นะครับถ้าเกิดว่าสมมติผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนมาราวๆสัก สองหมื่นห้าพัน บาท นะครับถ้ามันรวมกับเงินต้นของเรานะครับที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี้ยนะครับที่ ห้าหมื่น บาท ก็จะกลายเป็นเวลาเราถอนออกมาทั้งหมดเราก็จะได้ทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ในกรณีที่ราคามันไม่ขึ้นไม่ลงกว่านี้แล้วนะครับเท่าๆเนี้ย นะครับก็จะได้คืนมา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท นะครับซึ่งเพื่อนๆลงทุนไป หนึ่งแสน นะครับแต่ได้คืนมา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับเพื่อนๆขาดทุนนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมก็จะเตือนนะครับเพื่อนๆว่าบางคนเนี่ยเข้ามาฟาร์มนะครับแล้วก็ไม่ได้ตามในเรื่องของราคาเหรียญนะครับก็เข้าเข้ามาดูเรื่องของ เอ พี อาร์ นะครับเรายังได้ตัว เอ พี อาร์ เยอะอยู่ นะครับแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ได้ตัวเอ่อแครอทได้ตัวอะไรอย่างเงี้ยกลับมาก็ปริมาณเท่าๆเดิม นะครับเราก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรนะครับแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆลองไปทำการทดสอบขาย STEM นะเพื่อนๆก็จะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมูลค่าของพอร์ตเราเนี่ยมันลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันสามารถเอ่อเข้าไป track ตัวเองได้นะครับจากตัว บี เค ซี Port หรือว่า Rolem Board อะไรเงี้ยเขาก็จะมีเครื่องมือช่วย track ให้นะครับว่ามูลค่าพอร์ตเราวันนี้มันเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็คอยอาจจะจดบันทึกหรือว่าอาจจะหาเครื่องมือนะครับในการดูนะครับมอนิเตอร์ของพอร์ตตัวเองไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับในเรื่องของการลงทุน แน่นอนว่าในเกม Morningmoon Village เนี่ยมันก็เป็นเกมเนาะแล้วการเล่นเกมมันก็มีเรื่องของความสนุกสนานเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูวัตถุประสงค์ในการที่เข้ามาเล่นเกม Morningmoon Village เนาะว่าตกลงสุดท้ายแล้วเราเข้ามาเล่นเพื่อความสนุกนะครับหรือว่าเล่นเพื่อลงทุนด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องของทุกคนแล้วกันเนาะที่ต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับว่าจะเลือกแบบไหนนะครับวันนี้ผมก็เพียงแค่มาพูดคุยให้ฟังเฉยๆนะครับโอเค แล้วก็มาพบกับผมแบงค์นะครับในช่อง The Doi Master ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ